งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
แด่ครูผู้เกษียณ มุทิตาจิตศิษย์แด่ครูฉัน ผู้รังสรรค์สอนสั่งหวังเกิดผล ยกวิญญาณด้านจิตใจหัวใจคน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
จากวังวนหลุดพ้นอวิชชา ศิษย์สำนึกตรึกตรองไตรในคำสอน
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
ศิษย์สังว รคำสอนครูคู่ใจหนา
เป็น ดาวด้วยมือของใคร
สอนเรียนรู้สู้ชีวิตวิทยา
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
ใช้ปัญญาเบิกทางอย่างพอดี
โดย ไม่หวังสิ่งใด
ฉันจดจำถ้อยคำครูผู้ศักดิ์สิทธิ์
ตอบแท น เพียงดาวพบโคจรวิธี
สั่งสอนศิษย์ให้รู้จักรักศักดิ์ศร
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
ี
ก็ม
รู้จักีงานการเอื้อนเอ่ยเผยวาจี
แรง ให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
ถ้อยวาทีพริ้งไพเราะเสนาะกัน
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น
จักจดจำคำสอนดีมีความหมาย
ดาวดวงที่สุขใส
จนชีพวายมิคลายไปให้แปรผัน
ทุ่มเทกายและใจ ด้วยแรงแห่งรัก
พระคุณครูผู้หวังดีมีอนันต์
เราจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ชั่วชีวันไม่ลืมครูผู้สอนใจ
ในความรัก
ศิษย์ร้อยรส
ที่ครูเป็นผู้สร้า
บทกลอนสุนทรหวาน
งสรรค์
เนื่องในงานการเกษียณเปลี่ยนสมัย
ร้อยใจ รวมความรักมากล่าวแทบเท้า
มุทิตาครูอาจารย์การตามวัย
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้า
ครูจักได้พักผ่อนหย่อนกายา
ใจ ครู
ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์
สองมือ ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
เนรมิตพรชัยให้รักษา
กล่าวเต็ม สองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้
อัญเชิญองค์เผ่าพงศ์ วงศ์อินทรา
ชี วิต
น้อมพรมาแด่ครูผู้เกษียณเทอญ นายสมาน อินนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยม เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2507 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 34/11 ถนนบ้านเก่าหนองเสม็ด ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2530 คติประจำใจ ความขยัน ประหยัด อดทน ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ เป็นผู้บริหารดีเด่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ในปี พ.ศ. 2566 เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบ NT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และมีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนจำนวน 1 คน เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบ RT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในปี พ.ศ. 2566 และมีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนจำนวน 2 คน เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนที่มีคะแนนสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2567 ในรายวิชาภาษาไทย และรายวิชาวิทยาศาสตร์ 50% ขึ้นไป ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางนารีคุณวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกยาง เกิดเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2507 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 20/4 ถนนพลเวียง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2533 คติประจำใจ จงทำดีกับคนดี ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ได้รับโล่เกียรติคุณตามรอยพระราชปณิธานสร้างสรรค์งานเพื่อแผ่นดิน จากสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิง ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปี พ.ศ. 2554 จากคุรุสภา ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณต้นแบบครูผู้สร้างคน ประจำปี พ.ศ. 2555 จากพลเรือเอกชุมพล ปัจจุสานนท์ องคมนตรี ได้รับประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติรางวัลครูของแผ่นดิน ประจำปี พ.ศ. 2558 เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนที่มีคะแนนสอบโอเน็ตในปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ชั้นป.6 50% ขึ้นไป ได้รับเกียรติบัตรสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้บริหารโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา 2566 และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิปวิดีโอสั้น สุขภาวะดิจิทัล ประเภทผู้บริหารระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ของหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ ประจำปี พ.ศ.
2567 นายสมบัติศรีพดุง ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 90 บ้านโคกตะแบก เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนมกราคม พ.ศ. 2507 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 966/1 หมู่ 9 ตำบลลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2527 คติประจำใจ คิดดี ทำดี ทำทันที ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ครูในดวงใจศิษย์ครั้งที่ 18 ปี พ.ศ. 2563 โดยพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ผู้บริหารปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ปี พ.ศ. 2563 โดยสมาคมรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลผู้บริหารดีเด่น ปี พ.ศ. 2566 ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ระดับประเทศ นางลาวัลย์ ศรีพดุง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 90 บ้านโคกตะแบก เกิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2507 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 6/1 หมู่ 13 ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2533 คติประจำใจ มองโลกในแง่ดี ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ครูผู้สอนนักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2557 ถึงปีการศึกษา 2563 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนนักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2557 ถึงปีการศึกษา 2560 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนนักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน NT ปีการศึกษา 2565 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2557 ได้อันดับที่ 2 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประจำปีการศึกษา 2557 ได้อันดับที่ 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการร้อยมาลัยดอกไม้สด ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 67 นางเพชรรัตน์ ดลเอี่ยม โรงเรียนบ้านเจริญสุข กรป.กลางอุปถัมภ์ เกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2507 ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 55 หมู่ที่ 10 บ้านหนองม่วง ตำบลถนนหัก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2528 คติประจำใจ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา จรพ.ครูผู้สอนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบ NT สูงกว่าระดับประเทศ และหัวหน้างานโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนบ้านเจริญสุข กรป.กลางอุปถัมภ์ นายสมศักดิ์ ศรีหราช โรงเรียนบ้านถาวร เกิดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2507 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 66 หมู่ 9 หมู่บ้านโนนกลาง ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2531 คติประจำใจ งานคืองาน ทำสุดความสามารถ ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ครูผู้สอนนักเรียนมีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ปีการศึกษา 2559 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ มีผลงานนวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับคัดเลือกเป็นผู้กำกับลูกเสือดีเด่น กลุ่มโรงเรียนถาวรวัฒนา และเป็นครูผู้ทรงคุณค่า เนื่องในวันครูประจำปี พ.ศ. 2567 นางอุไร วุฒิประสิทธิ์ โรงเรียนอนุบาลเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เกิดเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2506 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 170 หมู่ที่ 8 ถนนประดิษฐ์สัมพันธ์ ตำบลตาเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ.
2528 คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในอาชีพของตนเองเสมอ ได้ปฏิบัติงานตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เป็นผู้ให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ ช่วยเหลือดูแล สร้างศิษย์ให้เป็นคนดี โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน รางวัลครูดีเด่น ปีพ.ศ. 2552 และปีพ.ศ. 2559 รางวัล100,000ครูดี ปีพ.ศ. 2555 และรางวัลครูผู้ทรงคุณค่า ปีพ.ศ. 2567 นางจีรนันท์ ชนะพันธ์ โรงเรียนบ้านถาวร เกิดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2508 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 101 หมู่ที่ 1 บ้านถาวร ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2530 คติประจำใจ ความพยายามครั้งที่ 100 ดีกว่าคิดท้อถอยก่อนที่จะทำ ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนจนผ่านการประเมินโรงเรียนในฝัน ได้รับเกียรติบัตรครูผู้ไม่มีวันลาในรอบ1 ปี ครูผู้มีผลงานดีเด่นเนื่องในวันครู รางวัล100,000ครูดี ครูผู้สอนนักเรียน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน NT สูงกว่าระดับประเทศ และเป็นคณะกรรมการการประกวดมารยาทไทย ในงานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางอังกฤษใจสุทธิ ครูโรงเรียนพนมรุ้ง เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2507 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 99/2 หมู่ 2 ตำบลตะเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2530 คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ปีพ.ศ. 2541 ได้รับรางวัลครูภาษาไทยดีเด่นของคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ ปีพ.ศ. 2544 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูต้นแบบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ ปีพ.ศ. 2546 ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ ให้เผยแพร่รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องตำนานที่เกี่ยวข้องกับปราสาทพนมรุ้ง ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 ช่วงเวลาหลังข่าวในพระราชสำนัก โดยออกอากาศวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2546 และได้รับการสัมภาษณ์สดออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลา 7:45 น.ถึง 7:55 น.ปีพ.ศ.
2557 ได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม พระราชวังไกลกังวล บริษัทอักษรเจริญทัศน์ ให้ร่วมเป็นวิทยากร โครงการเผยแพร่นวัตกรรมการสอนของครูภาษาไทยประกายเพชร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ตามรอยพระยุคลบาท พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน โดยเผยแพร่ภาพทาง YouTube และโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ปีพ.ศ. 2551 ถึง 2559 เป็นกรรมการผู้ตรวจผลงานทางวิชาการครูชำนาญการพิเศษ คศ. 3 ในด้านที่ 3 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 ถึง 4 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 รวมเวลา 8 ปี นายบัณฑิตพิทยารักษาภักดี ครูโรงเรียนพนมรุ้ง เกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2507 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 69 หมู่ที่ 16 บ้านวัฒนาสามัคคี ตำบลยายแย้มวัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2528 คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามอุดมการณ์และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตั้งแต่เริ่มรับราชการจนถึงปัจจุบัน พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้ารับการฝึกอบรมสัมมนา ศึกษาต่อที่สำคัญดังนี้ ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร จากค่ายสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ผ่านการอบรมหลักสูตรพนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษา จากจังหวัดบุรีรัมย์ และในพ.ศ. 2554 เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันอัจฉริยภาพคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในงานศิลปหัตถกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดมหาสารคาม นายกิตติชน เชียนรำ ครูโรงเรียนพนมรุ้ง เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2507 ที่อยู่ปัจจุบัน หมู่บ้านมานิตเมืองใหม่ เลขที่ 5/12 ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2530 คติประจำใจ กะยิราเจ กะยิราเถนัง จะทำสิ่งไรควรทำจริง ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้ม กราบครูผู้ให้ชีวิต
นายประจักษ์ สนั่นรำ ช่างไฟฟ้า 3 โรงเรียนบ้านบัวตะเคียน เกิดเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2506 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 72 หมู่ที่ 5 บ้านหนองสแก ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2537 คติประจำใจ คิดดี ทำดีมีความสุข
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ มีความรู้เรื่องไฟฟ้าภายในบ้าน
ทุกดวงได้เปล่งประกา
มีความสามารถในการตัดสินกีฬาหลายประเภทและมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น
ย เป็น ดาวด้วยมือของใคร
นายสมปองแก้วอำไพช่างไฟฟ้า 3 โรงเรียนบ้านพูนสุขประชานุกูล
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด
เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ.
ตอบแทน
2506 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่
เพียงเราพบโคจรวิธี
100 หมู่ที่ 8 ตำบลถนนหัก
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ วันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่
ก็มีแรง ให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
1 พฤษภาคม พ.ศ. 2529 คติประจำใจ
คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็น
ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้
ดาวดวงที่สุขใส
ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ
ทุ่มเทกายและใจ
ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักการภารโรงดีเด่น
ด้วยแรงแห่งรัก
ประจำปี พ.ศ.
จึงให้ดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
2531
ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู